สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angel Flügel Nit สามสามสาม นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เรานะ กดไลค์ กดแชร์นะ กดติดตาม แล้วกด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากจริงๆ แล้วเขียนมาคุยคอมเมนต์ให้เราเป็นกำลังใจให้เรามากเลยค่ะ เพราะเราเพิ่งเริ่มทำนะคะ วิดีโอนะ เรามีแรนดอมด้วยนะ แรนดอมความรักนะคะ จะพยายามทำให้ทุกวันนะ ส่วนอันนี้เป็นรายเดือนนะคะ เป็นการงานการเงินความรักนะคะ รายเดือน เราชอบศาสตร์ด้านนี้เราเรียนมาก็เกือบเจ็ดปีแล้วนะคะ แต่ยังไม่เคยทำสักที ตอนนี้ก็เลยมาตัดสินใจ อืม มาทำนะคะ ก็อาจจะมีพูดติดๆขัดๆบ้าง เพราะเราพูดไม่ค่อยเก่งอะนะคะ แต่เราก็จะหัดพยายามให้มันคล่องกว่านี้ หวังว่าเพื่อนๆคงพอใจนะคะ มันเป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใด มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงบุคคลใดเลย ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็ขออย่าซีเรียสนะ อย่าเครียดนะ ช่องนี้มีแต่บวกบวกบวกนะ มีแต่ มีแต่ความคิดบวกอะ มีพลังงานบวกบวกให้คุณนะคะ สิ่งไหนไม่ดีฟังแล้วไม่ดีต่อใจก็ขอให้ปล่อยผ่านเลยไปนะ รับแต่พลังงานดีๆนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเปิดดวง ลัคนาราศีมีนนะคะ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก การงานการเงินความรักนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงท่านนะ สามเหรียญค่ะ สี่ดาบ สิบคทา ไพ่คทานะคะ เจ็ดคทา The World The Sun ว้าว The Fool The Lover ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ว้าว ไพ่เหรียญขึ้นเยอะจังเลยนะคะ ไพ่เหรียญขึ้นมาอีกแล้ว สิบเหรียญนะคะ ลัคนาราศีมีนนะคะ คุณเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำนะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวเนปจูนนะคะ คุณเป็นคนที่มีความคิดมีจินตนาการสูงนะ บางครั้งอาจจะมีชอบคิดชอบฝัน ชอบจินตนาการนะคะ อาจจะแบบบางครั้งเป็นคนที่ขี้งอนบ้าง ขี้น้อยใจ แต่ก็คนเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะ มีความอดทนนะคะ เป็นคนที่อดทน ชอบให้อภัยคน เป็นคนที่มีจิตใจดีทีเดียวเลยล่ะ ไม่ชอบมีปัญหากับใคร เข้ากับคนง่ายนะ แต่อาจจะเป็นคนที่ผิดหวังง่ายนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนถูกหลอกง่าย เพราะการที่คุณเป็นคนจิตใจดีไงคะ คุณเชื่อคนง่ายเนาะ โอเค นั่นนี้คือลักษณะนิสัยของลัคนาราศีมีนนะคะ แต่ที่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับบุคคลใดนะคะ แต่อันนี้เป็น เป็น เป็นลักษณะนิสัยของคนลัคนาราศีมีนนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไงก็ช่วยเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ส่วน ส่วนไพ่ขึ้นมาดีมากเลยนะคะ มีไพ่เดอะซัน ไพ่เหรียญนะคะ และไพ่คทา พลังงานที่คนเข้ามาดูอาจจะมีลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมนะคะ ค่ะ ปัจจุบันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ ถ้าด้านการงานนะคะ ก็ขยันทำงานค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อจะเก็บเกี่ยวผลิตผลในการทำงานเนี่ยนะคะ เพื่อครอบครัวที่จะอุดมสมบูรณ์นะคะ มีการเดินทางนะคะ เนี่ยคุณก็เป็นคนที่รักอิสระ มีการเดินทาง แต่ตอนนี้คุณบางครั้งก็เหนื่อย เหนื่อยในการทำงาน อยากอยู่เฉยๆ อยากนิ่ง ไม่อยากทำอะไรนะคะ แต่คุณก็ยังสู้ไม่ถอยในการทำงานเนาะ โอเค มีอะไรบอกอีกไหมคะ ไพ่จะมีอะไรเสริมอีกไหมเอ่ย ไพ่เก้าคทาขึ้นมานะคะ ไพ่นะถ้วย คิงถ้วย สี่ถ้วย ไพ่คิงออฟวาน ไพ่คทานะคะ คิง The High Priestess อืม ถ้าด้านการงานนะคะ คุณเหนื่อย เหนื่อยในการทำงาน มีการเดินทางบ่อย อาจจะไปติดต่อด้านงานเดินทางไปต่างประเทศ ไปประเทศนู้นประเทศนี้หรือจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ในการเดินทาง นะคะ เนี่ยคุณเหนื่อย นะ แต่คุณก็เป็นคนที่ชอบทำงานสู้ขยันทำงาน ก็อย่างที่บอกอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการสูงในการทำงานมีความนึกคิด ที่จะทำโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ เนี้ยแหละค่ะ มีคน ช่วยคุณนะ หรือหรือคนเขาต้องการ ขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ เขาก็ต้องแบบมาปรึกษาคุณในด้านงานอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ให้คำปรึกษาได้ดีนะคะ ส่วนในด้านความรักนะ คุณอาจจะอกหักผิดหวัง มันก็ไม่ถึงกับผิดหวังนะคะ แต่คุณอาจจะโศกเศร้าเสียใจในความรักนะ เนี่ย ที่ผ่านมา ตอนนี้คุณไม่มองใครเลย มีคนหยิบยื่นถ้วยมาให้นะ แต่คุณก็ไม่มองใคร คุณคิดถึงคนนั้น เพราะเป็นความรักเนี่ย มันเป็น The Lover ความรักที่คุณ ปิดไว้ก่อนค่ะ ที่คุณมีความรักต่อกัน ลุ่มหลงต่อกันนะ ไม่ลืมเขาเป็น The Sun ของคุณ คุณก็เป็น The Sun ของเขา นะ แต่อาจจะห่างไกลกันเพราะการทำงานหรือเปล่าคะ มีการเดินทางนะ คุณมีการเดินทาง มีการ เนี่ย เขาหรือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ทั้งคู่เลย มีเสน่ห์ นะคะ แต่คุณต้องการทำงานเนี่ยเพื่ออนาคต นะ สร้างครอบครัวที่มีอุดมสมบูรณ์ แต่มันจะประสบความสำเร็จนะ เนี่ย มีไพ่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเงินทอง คือ ครบทุกอย่างอะค่ะ ไม่ต้องไปเครียดมันนะ ตอนนี้คุณเครียดหยุดนิ่ง ใช้ความคิดในความสัมพันธ์เนาะ โอเค ไพ่มีอะไรจะเสริมอีกไหมคะ The Moon Page of Cups คทาค่ะ Justice เนี่ยค่ะ คุณคิดถึง เหงา เศร้า และช่วงเฉพาะกลางคืนน่ะ คุณจะคิดถึงคนคนนี้นะคะ คนคนนี้ลัคนาราศีธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณรัก คุณคิดถึงเขาเนี่ย เพราะว่าไพ่ยังบอกไพ่ถ้วยคุณยังไม่ลืมเนาะ เนี่ย คุณห่างไกลกันเพราะการทำงานนะคะ และเพราะคุณต้องเดินทางบ่อยในการทำงานนะ ขอขยับไพ่หน่อย ในการเดินทางในการทำงาน แต่คุณก็ยังไม่ไป ยังไม่ถอยออกจากกันนะคะ คือ เพราะว่ามันก็ยังมี เนี่ยไพ่คทาเห็นไหม คุณสามารถเดินออกมาได้ แต่คุณก็ยังไม่เดิน ยังอยู่ ตรงนี้ยังหวงแหนในความรักอันนี้ นะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะ รู้สึกว่าคนรักของคุณอะ จะจะเด่นทางธาตุไฟนะ คนคนนี้เป็นคนที่มี passion นะคะ สวยหล่อมีเสน่ห์นะคะ นะ แต่เป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะ ไพ่มีอะไรจะบอกอีกไหมเอ่ย คือเขาจะเป็นคนที่ว่าเอาแต่ใจตัวเองอะ แต่ไม่เหมือนคุณ คุณจะเป็นคนค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ ลัคนาราศีมีนจะเป็นคนค่อนข้างอ่อนไหว เนี่ยค่ะไพ่ถ้วย คุณเศร้านะ คุณคิดถึง คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนอกหัก แต่คุณอยู่ห่างไกลกัน คุณรอวันที่จะได้พบเจอกัน อาจจะยังไม่ได้เลิกกันหรอกค่ะ แต่มันห่างไกลกันเนาะ เพราะการทำงาน เนี่ย แต่คุณจะอุดมสมบูรณ์นะ อนาคตเนี่ย ไพ่คิงเหรียญขึ้นมาเลย คุณก็เป็นคนที่มีฐานะนะคะ เพราะการทำงานของคุณเนี่ย คุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันมา มันก็เลยทำให้คุณเศร้า เสียใจ และทำให้ห่างไกลกัน แต่คุณก็ยังเนี่ย ยังมี passion ยังมีไฟ แรงปรารถนา ยังไม่ได้เลิกลากัน อาจ หรืออาจจะมีคนทำอะไรลับหลังกัน ไม่เปิดเผยกันนะคะ ไม่เปิดเผย ถ้าด้านการงานนะ อาจจะมีใครแอบทำอะไรลับหลังคุณนะ ให้คุณคอย ให้คุณระวังนะ แต่เขาจะมีคนแอบทำอะไรลับหลังคุณ สิบถ้วยขึ้นมา แต่คุณเป็นคนที่ฉลาดอะค่ะ ถึงยังไงคุณจะเป็นคนอ่อนโยน แต่คุณก็เป็นฉลาด ฉลาดนะคะ คือเอาอยู่ในสถานการณ์อะนะคะ ไพ่ถ้วยขึ้นมา เยอะเลยค่ะ นะ เนี่ยมีการทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าด้านความสัมพันธ์ และด้านการงานก็เหมือนกัน แต่มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะว่ามีไพ่ถ้วยขึ้นมาเห็นไหมคะ เก้าถ้วยนะ จะประสบความสำเร็จจะนั่งอยู่บนบัลลังก์นั่งยิ้มเลยเห็นไหมผู้ชายคนนี้ ถ้าเป็นด้านการเงินก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในการที่คุณเหนื่อยนะ ที่คิดจะเก็บเงินจะทำงาน คุณก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าด้านความรักไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ก็ดีค่ะ จากที่เคยอกหักผิดหวังเสียใจนะ ก็จะประสบความสำเร็จ โอเค ไพ่โรแมเอ่อ แองเจิล โรแมนต์ ความรักอะนะ มีอะไรจะบอกไหมคะ ท่านมีอะไรจะแนะนำไหมคะ ด้านความรัก ขอสามใบนะคะ Very soon Open Relationship โทษนะคะ เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะคะ ดิสนีย์ โอ้ เนี่ยค่ะ ท่านบอกว่าเร็วๆนี้มันเป็น มันเป็นโชคชะตานะคะ ที่เป็น เป็น เป็นโชคชะตาที่คุณสองคนจะต้องมาเจอกันนะคะ อยู่ในชีวิตมันไม่ใช่ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกใบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เป็นโชคชะตาที่ท่านกำหนดเอาไว้แล้วอะเนาะ ว่าให้มาเจอกันนะ เนี่ย เร็วๆนี้ นะคะ แสดงว่าคุณสองคนยังไม่ได้เลิกกันหรอกค่ะ คุณจะได้กลับมาเจอกัน มาคุยกันเนาะ โอเค ไพ่ Angel มีอะไรจะแนะนำอีกไหมคะ ขออีกสามใบนะ อืม ท่านบอกว่าให้ ปลดปล่อยนะคะ ในสิ่งที่ นั่นตั้งใจจะทำอะไรก็ทำให้มันสำเร็จให้ปลดปล่อยไปนะคะ ในสิ่งที่ไม่ดี อารมณ์ ที่ไม่ดี แล้วก็ให้เชื่อ เชื่อมั่นตัวเอง เชื่อในสิ่งที่ ใจคุณคิด ถ้าใจคุณคิดว่าคนคนนี้คือใช่ คนที่ใช่ มันก็ใช่ค่ะ พลังงานบวกไงคะ เราก็จะ ถ้าเราคิดในทางบวก เราก็จะได้รับพลังงานบวกเข้ามานะคะ ถ้าเราคิดดี เราก็จะได้รับดึงดูดคนที่ดีเข้ามาหาเรา คุณเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้วอะค่ะ นะ เราเชื่อว่า มันผ่านไปได้ มัน มัน มันไม่เศร้าไม่ทุกข์นานหรอกค่ะ เพราะดูแล้วคุณสองคนเป็นคู่กันนะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ย เห็นไหมนางฟ้าเป็นไพ่ดิสนีย์ คือ เป็นคู่กันนะคะ โอเคค่ะ เรามีไพ่แรนดอมด้วยนะ เป็นรายวันช่วยไป ดูและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ นะคะ โอเค รักนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย